สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ซื้อกล่องสุ่มมาแต่เราไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรมูลค่าสินค้าก็อยู่ที่100 กว่าบาทนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มา เอาพริกแกะลูก แกะให้นะคะ เอาแกะแกะ แกะนะคะเอาแกะดิ ราคา149 บาทได้เท่านี้ถือว่าคุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ